C M S Backup Script เขียนสคริปต์เพื่อสำรองเว็บไซต์ C M S โดยอัตโนมัติ C M S คือซอฟต์แวร์ที่ใช้บริหารจัดการเนื้อหา ซึ่งซอฟต์แวร์ C M S ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของซอฟต์แวร์ที่สามารถติดตั้ง และใช้งานได้ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะออกมาเป็นซอฟต์แวร์ประเภทที่เป็นเว็บไซต์ เพื่อให้ใช้งานง่าย และ C M S ส่วนใหญ่แล้ว จะใช้งานกับ P H P และ MySQL ดังนั้นการสำรองเว็บไซต์ C M S นี้ก็คือการทำสำเนาของไฟล์ P H P และฐานข้อมูล MySQL แยกไว้ให้ปลอดภัยนั่นเอง P H P Backup สำรองข้อมูลไฟล์ P H P ตามตัวอย่างไฟล์ script P H P จะวางอยู่ที่ slash var slash www ซึ่งที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์แต่ละเครื่องอาจจะอยู่ที่คนละโฟลเดอร์กัน ดังนั้นตามตัวอย่างนี้จะอ้างอิง path ของสคริปต์ P H P ที่ slash var slash www เป็นหลัก ดังนั้นการประยุกต์ใช้ให้ปรับ path ให้ถูกต้องตามเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ วิธีการสำรองไฟล์ P H P ให้บีบอัดเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย วิธีบีบอัดคือให้สั่ง tar zcf backup php tar gz slash var slash www เพียงเท่านี้สคริปต์ P H P ของเราก็ได้ถูกสำรองไว้แล้ว MySQL Backup สำรองฐานข้อมูล MySQL วิธีการสำรองข้อมูลของฐานข้อมูล MySQL คือให้เรา dump ข้อมูลออกมา เพื่อเก็บไว้ยังที่ปลอดภัย วิธีการ dump ฐานข้อมูล MySQL ให้พิมพ์คำสั่ง mysql dump ขีด u ตามด้วย username ของผู้ใช้ฐานข้อมูล ขีด p ตามด้วยรหัสผ่านของผู้ใช้ฐานข้อมูล ขีด h ตามด้วยชื่อ host ของ Database ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็น localhost ในกรณีที่ฐานข้อมูลอยู่ในเครื่องเดียวกับสคริปต์ P H P ตามด้วยชื่อของก้อนฐานข้อมูลที่เราต้องการสำรอง ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่า เพื่อสั่งให้เขียนข้อมูลเป็นไฟล์ที่เราต้องการ Automatic Backup Script ตามตัวอย่างที่ได้ยกมาในขั้นต้น เป็นการสำรองข้อมูลด้วยวิธีการแบบ manual คือต้องพิมพ์คำสั่งด้วยตัวเอง วิธีการสร้างสคริปต์ Backup เพื่อให้ระบบ Backup เองโดยอัตโนมัติ สามารถทำได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ ให้สร้าง Shell-script ขึ้นมา โดยพิมพ์คำสั่ง nano backup sh จากนั้นพิมพ์คำสั่งตามนี้ลงไป โดยบรรทัดแรกจะเป็นการระบุว่า ไฟล์นี้ให้เรียกใช้ทำงานกับ bash shell ในบรรทัดที่ สอง จะเป็นการประกาศค่าตัวแปร โดยเก็บค่าตัวแปรของวันที่ทำการ backup ไฟล์ เพื่อเขียนลงในไฟล์ backup เพื่อที่เราจะได้แยกได้ว่าไฟล์ backup นั้นๆ เป็นไฟล์ backup เมื่อวันที่เท่าไหร่ ส่วนบรรทัดที่ สาม เป็นการ dump ข้อมูลจากฐานข้อมูล MySQL เช่นเดียวกับที่เราทำการ backup แบบ manual แต่ในสคริปต์นี้เราได้ใส่ค่าของวันลงในไฟล์ด้วย เพื่อให้ทุกครั้งที่มีการสร้างไฟล์ backup จะได้มีการเขียนวันที่ลงในไฟล์ เพื่อที่เราจะได้แยกได้ว่าไฟล์ไหนถูกสร้างในวันที่เท่าไหร่ ส่วนบรรทัดสุดท้ายจะเป็นการสร้างไฟล์บีบอัดของสคริปต์ พี เอช พี เมื่อเขียนสคริปต์เสร็จแล้ว ให้บันทึกไฟล์แล้วออกจากโปรแกรม จากนั้นพิมพ์คำสั่ง chmod u บวก x backup dot sh เพื่อให้สคริปต์สามารถทำงานเป็นโปรแกรมได้ เสร็จแล้วให้เราทดสอบการทำงานของสคริปต์ด้วยการพิมพ์คำสั่ง dot slash backup dot sh หากสคริปต์ทำงานถูกต้อง เราจะเห็นไฟล์ backup เสร็จแล้วให้เราระบุใน cron เพื่อให้ cron เรียกไฟล์นี้ทำงานโดยอัตโนมัติในทุกๆ สัปดาห์ พิมพ์คำสั่ง crontab e จากนั้นระบุวันที่เราต้องการให้ cron ทำงาน โดยตามตัวอย่างจะสั่ง cron ให้ทำงานในทุกเที่ยงคืนของวันจันทร์ โดยจะเรียกไฟล์ backup dot sh ขึ้นมาทำงาน